สวัสดีครับ เจอโมฟุตบอลนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็เมื่อคืนมีการแข่งขันฟุตบอลทำการแข่งขันกันอย่างเช่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในกลุ่ม A ถึงกลุ่ม D เดี๋ยวเรามาสรุปผลแล้วก็สรุปกันเลยนะครับ ว่ามีทีมไหนที่ได้เข้ารอบกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A นะครับ เมื่อคืนก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ให้กับแอร์เบไลป์ซิกไป1-2 ครับ แล้วก็มี PSG ครับชนะทางด้านของครอตบูธ4-1 นะครับ เกมนี้เมสซี่กับกิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงคนละ 2 ประตูนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ารอบ เป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ทางด้านของ PSG นะครับเข้ารอบเป็นอันดับที่2นะครับผม ส่วนไลป์ซิกนั้นจะไปเล่นเพย์ออฟฟุตบอลยูโรปาลีก เรื่องของฟุตบอลยูโรปาลีกนั้นเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะครับใน ภายหลังจากการแข่งขันฟุตบอล ถ้วยในกลางสัปดาห์นี้เสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายทีเดียวแล้วกันนะครับ มาที่กลุ่ม B กันบ้างนะครับผมมีทางด้านของ หงแดงลิเวอร์พูลครับ บุกไปเอาชนะทางด้านของ AC มิลานถึงถิ่นซานซิโร่2-1นะครับ เกมนี้ก็ลิเวอร์พูลได้ประตูจาก AC มิลานเนี่ยขึ้นนำไปก่อนนะครับจากฟิกาโยโตโมรินะครับแต่ว่า ลิเวอร์พูลก็มาแซงได้จาก โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ดิว็อกโอริกีนะครับเป็นจังหวะซ้ำดาบ2ทั้งคู่นะครับลูกแรกได้เป็นอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนนะครับยิงซ้ำไปก่อนแล้วประตู ไม้เบยองนั้นเซฟมาแล้วก็เป็นทางด้านของ โมซาร่านะครับซ้ำเข้าไป ส่วนลูกที่2ก็เป็นทางซาโดมาเน่นะครับยิงไปก่อนแต่ว่า แล้วก็เป็นทางด้านดิว็อกโอริกีตามซ้ำเข้าไปนะครับ 2-1 ลิเวอร์พูลก็แชมป์กลุ่มครับ18แต้มครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านของ แอตเลติโกมาดริดครับชนะปอร์โต้3-1ครับ เกมนี้ก็มีใบแดงด้วยนะครับ3ใบ2ใบนะครับฝั่งละใบ ก็กลุ่มนี้ลิเวอร์พูลกับแอตมาดริดนะครับเข้ารอบที่2ต่อไป มาดู กันที่กลุ่ม C กันบ้างนะครับกลุ่ม C เป็นเกมการแข่งขันของทาง อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ Ajax นี่นะครับ ทางด้าน Ajax เองก็เอาชนะทางด้านของ ทีมจาก Sporting Lisbon ของโปรตุเกสไปได้ 4-2 นะครับเข้ารอบ18แต้มเต็มเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกคู่นึงเป็นดอร์ทมุนด์นะครับ ถล่มเอาชนะทางด้านของเบซิตัสไป 5-0 แต่ก็ไม่ได้เข้ารอบเนาะดอร์ทมุนด์นะครับเพราะว่า แต้มเท่ากับ Sporting Lisbon ก็จริงแต่ว่า Head to Head นั้นเป็นรองนะครับผมมาในกลุ่ม D ครับกลุ่มสุดท้ายเป็นชัคตาร์โดเนตเสมอกับเชอริฟไป 1-1 แล้วก็ทางด้านของ เรอัลมาดริดครับชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 เกมนี้อินเตอร์เหลือ10คนด้วยนะครับผมกลุ่มนี้ก็เรอัลมาดริดกับอินเตอร์ครับเข้ารอบไปนะครับผม นี่ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็สรุปทีมที่เข้ารอบ 8 ทีมแรกนะครับที่เข้ารอบไปแล้วนะครับก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูล แอตเลติโกมาดริด มีอาแย็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีสปอร์ติ้งลิสบอนมีเรอัลมาดริดแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผม คืนนี้ก็ลุ้นกันอีก 8 ทีม 4 กลุ่มแล้วกันนะครับว่าจะมีใครเข้าบ้างนะครับผม มาดูข่าวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับที่จะแข่งฟุตบอล AFF Suzuki Cup ในวันที่ 11 นี้นะครับ 11 ธันวาคมเจอกับเมียนมานะครับผม ล่าสุดเมื่อวานธีราทรบุญมาทันก็มาซ้อม จะลงซ้อมกับทีมร่วมกับทีมได้แล้วนะครับผม
จอย
ทีนี้ก็จะขาดนักเตะอีกหนึ่งคนก็คือฟิลิปโรเลอร์ที่จะเดินทางตามมาภายหลังนะครับจากประเทศเยอรมันนะครับตอนนี้ ก็ 29 คน นะครับสำหรับทีมชาติไทย ตลาดนักเตะไทยลีกกันบ้างครับซามูเอลโรซ่าครับก็ ย้ายไปอยู่กับสมุทรปราการซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าทางบิลโรซิม่านะครับอาจจะย้ายไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับผมกองหน้าดาวซัลโวของเชียงรายลีโอเชียงรายเนี่ยนะครับอาจจะย้ายไปอยู่กับทางด้านของ เชียงใหม่นั่นเองนะครับ มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้กันบ้างนะครับ ก็จะเริ่มที่ผลโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup นะครับวันนี้กลับมาลงเล่นกันแล้วหลังจากเมื่อวานหยุด
เฮ้ย
พักไป1วันนะครับผม
มาใส่อ่ะ ขอไม้โฟนเลย
มาดูฟุตบอล
ที่
AFF Suzuki Cup ก็เป็นคู่แรกนะครับ 16.30 น.ครับเป็นเมียนมาจะเจอกับทางด้านของติมอร์เลสเต้
ติ๊กติ๊กอ่ะ
แล้วก็ปิดท้ายเวลา 19 นาฬิกาครับฟิลิปปินส์พบกับสิงคโปร์
ลัด
มาดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่แรกเวลา 0:45 น.ครับเป็น
โฟนพัน
เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจอกับทางด้านของเชลซี ยูเวนตุสครับจะพบกับมาโม่ในเวลา 0:45 น.เช่นกันนะครับ ขยับเวลา 3 นาฬิกาครับไบเยิร์นมิวนิกเจอบาร์เซโลนา 3 นาฬิกาเช่นกันเป็นทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับยังบอย อตาลันตาครับเจอกับทางด้านของเบียเรลในเวลา 3 นาฬิกาเช่นกัน เบนฟิก้าเจอกับทางด้านของดินาโมเคียฟเวลา 3 นาฬิกาเช่นกันครับ ซัมบวกเจอกับทางด้านของเซบีย่าเวลา
เร็วสอบตัว
3 นาฬิกาเช่นกันครับ แล้วก็วอล์ฟบวกจะเจอกับลิวครับเวลา 3 นาฬิกาเช่นกัน
วัน ขอตัว
ครับนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้รวมถึงผลการแข่งขันต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ